ฟังบรรยายทุกคนนะครับ วันนี้กลุ่มของกระผมจะมานำเสนอโครงงาน เรื่องการศึกษากำแพงกั้นน้ำสำเร็จรูปครับ สมาชิกในกลุ่มนะครับ หนึ่ง นายรัฐพลปลอดโปร่งครับ สอง นายวรชัย วงษ์ขันธ์ครับ แล้วผมนายณัฐพล เอมอ่องครับ อาจารย์ที่ปรึกษาโครงงานครับ อาจารย์ดอกเตอร์นันทวัฒน์ ขมหวานครับ ครับ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหาครับ ก็คือ ในปัจจุบันครับ ก็คือ ภัยธรรมชาติครับ ภัย ภัย ภัยอุทกภัยครับ ก็คือส่ง ส่งผลเสียต่อมนุษย์เรามากครับ สร้างความเสียหายทางด้านทรัพย์สินและสภาพแวดล้อมครับ จากปัญหาข้างต้นจึงให้ จึงทำให้ต้องคิดหาวิธีป้องกันครับ เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบจากปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นครับ วัตถุประสงค์ของการวิจัยครับ หนึ่ง ศึกษาคุณสมบัติของวัสดุเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการสร้างกำแพงกั้นน้ำสำเร็จรูปสำหรับโรงงานอุตสาหกรรมและชุมชนครับ สอง เพื่อศึกษาและออกแบบกำแพงกั้นน้ำสำเร็จรูปที่มีราคาถูกและสามารถใช้ได้ทั่วไปครับ สาม เพื่อทำการสรุปผลการศึกษาและปัญหาโดยวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียของกำแพงกั้นน้ำสำเร็จรูปครับ ขอบเขตของการวิจัยครับ เพื่อศึกษาและออกแบบกำแพงกั้นน้ำสำเร็จรูปสำหรับโรงงานอุตสาหกรรมที่มีความสูงไม่เกิน สอง เมตรครับ และสามารถเคลื่อนย้ายได้ สมมติฐานครับ หนึ่ง การเลือกใช้คอนกรีตในการทำกำแพงกั้นน้ำสำเร็จรูปครับ เพื่อให้มีความคงทนต่อแรงดันน้ำครับ และสามารถทนต่อการขนย้ายครับ ข้อสอง กำแพงกั้นน้ำสำเร็จรูปมีเสถียรภาพครับ สามารถทนแรงดันน้ำได้ถึง สอง เมตรครับ ขั้นตอนและวิธีและวิธีและวิธีการวิจัยครับ โดยเราจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนนะครับ โดยส่วนแรกก็คือการศึกษาหลักการทำงานของกำแพงกั้นน้ำครับ ก็จะทำการวิเคราะห์แรงที่กระทำต่อกำแพงกั้นน้ำครับ แล้วก็ศึกษากำแพงกั้นน้ำรูปแบบต่างๆครับ ว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงครับ แล้วแล้วเราก็จะทำการออกแบบกำแพงกั้นน้ำครับ โดยทำการออกแบบโดยใช้หลักการสมดุลจากแรงและหน่วยแรง แล้วก็ทำการหาส่วนผสมครับ ครับ สุดท้ายก็คือการวิเคราะห์ผลการทดลองครับ ก็คือเราจะทำการจะทำโมเดลครับ แล้วก็ทำการทดสอบจริงครับ นี่ก็เป็นไทม์ไลน์นะครับ ก็คือเราจะทำการศึกษาก่อนครับ แล้วก็ทำการ present pre-project แล้วก็ทำการออกแบบครับ กำแพงกั้นน้ำ แล้วก็นำเสนอ progress ครับ แล้วก็ทำโมเดลครับ ก็ทำการนำเสนอโปรเจกต์ครับ
ครับ ต่อไปนะครับเป็นรูปแบบกำแพงกั้นน้ำสำเร็จรูปนะครับ ที่เรา เอ่อศึกษานะครับ โดยมีสามรูปแบบด้วยกันนะครับ เอ่อเนี่ยเอ่อ เรานะครับได้ทำการวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียนะครับของแต่ละรูปแบบนะครับ แล้วก็ได้เลือก กำแพงกั้นน้ำนะครับ โดยเราเลือกรูปแบบที่หนึ่งมาใช้นะครับ ครับ โดยมีหลักการทำงานดังนี้นะครับ ก็มีเอ่อเมื่อระดับระดับน้ำสูงขึ้นนะครับ ก็จะเกิดแรงดันนะครับ เอ่อก็จะในตัวกำแพงกั้นน้ำครับ ก็จะมีน้ำหนักคอนกรีตนะครับ แล้วก็ เอ่อเมื่อน้ำสูงขึ้นนะครับ น้ำก็จะเข้าทาง รูที่อยู่ด้านหน้าของกำแพงกั้นน้ำนะครับ โดย ตัวน้ำหนักของน้ำแล้วก็คอนกรีตนะครับ จะเป็นตัวเวทนะครับ ไม่ให้ กำแพงกั้นน้ำนะครับ เกิดการล้มล้มคว่ำครับ ครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นการคำนวณจำนวนก้อนขั้นต่ำนะครับ เพื่อให้เกิดเสถียรภาพนะครับ โดย เสถียรภาพเนี้ยก็ของเรา fix ค่า factor of safety นะครับที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ โดยอาจจะมากกว่าก็ได้นะครับ หนึ่งจุดห้า นี่คือขั้นต่ำนะครับ โดยระดับน้ำต่างๆนะครับ ก็จะมีจำนวนก้อนที่ซ้อนด้านบนนะครับ แล้วก็จำนวนแถวที่ซ้อนนะครับ แล้วก็ ในคอลัมน์ที่สามที่สี่นะครับ ก็จะเป็นจำนวนก้อนทั้งหมดนะครับ ของ หน้าของด้านหน้านะครับ ต่อ
อันนั้น
กำแพง หนึ่งเมตรครับผม ครับ อันนี้ก็จะเป็นถึงการคำนวณเหล็กเสริมนะครับ ก็
รู้
ทำการคำนวณความหนานะครับ ความหนาประสิทธิผลนะครับ กำหนดค่า เอฟ ซี prime นะครับ แล้วก็ จากตารางนะครับของวสทนะครับ หาค่า C มาครับ แล้วก็คำนวณ อัตราด้านสั้นด้านยาวนะครับ แล้วก็หาค่าโมเมนต์ ตรวจสอบเหล็กเสริมนะครับ แล้วก็เลือก ใช้เหล็กนะครับ ต่างโมเมนต์นะครับ ครับ อันนี้จะเป็น เมื่อระดับน้ำถึง สอง เมตรนะครับ มันจะมีการไหลลอดทางด้านล่างนะครับ ทางเราก็เลยจึงต้องออกแบบเป็น cut off นะครับ โดยใช้ sheet pile เป็นเหล็กนะครับ ก็คือ อันนี้เป็นรายการคำนวณนะครับ โดยที่เราจะใช้นะครับ ก็คือ สอง เมตรนะครับ ครับ แล้วก็ต่อไปเป็นการคำนวณนะครับ ออกแบบส่วนผสมนะครับ โดยเรากำหนดที่ สองร้อยสิบ เค เอส ซี นะครับ ก็จะมีอัตราส่วนของ น้ำซีเมนต์หินทรายนะครับ รวมดังนี้ครับ โดยเป็นอัตราส่วนด้านล่างครับ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า ต่อ สามจุดสอง นะครับ ครับ เมื่อทำการออกแบบเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการออกแบบรูปร่างนะครับ ที่เราคำนวณจากโปรแกรม AutoCAD นะครับ เราจะทำการออกแบบนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นรูปร่างของจริงนะครับ ก็จะมีด้านหน้านะครับ มีรูช่องรับน้ำนะครับ อันนี้อีกรูปหนึ่งจะเป็นด้านข้างนะครับ ครับ ต่อไปให้คุณรัฐพลครับ
ครับต่อไปก็จะเป็นราคาต่อหน่วยนะครับ ก็คอนกรีต สองร้อยสิบ เค ซี นะครับ ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ แต่กลุ่มข้าพเจ้าใช้ ศูนย์จุดศูนย์สี่สี่ ลูกบาศก์เมตรนะครับ ราคาก็ หกสิบ บาท เหล็กตะแกรงนะครับ ขนาด สามมิลลิเมตร ระยะแอดหนึ่งนิ้วนะครับ ราคา เก้าสิบ บาทต่อเมตรนะครับ กลุ่มข้าพเจ้าใช้ ศูนย์จุดเก้า เมตร ก็ราคา แปดสิบเอ็ด บาทนะครับ ค่าแรงก็ตีไป สี่สิบ บาทต่อชั่วโมงนะครับ ในการทำกำแพงก็ประมาณประมาณครึ่งครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ประมาณยี่สิบ บาทครับ ราคารวมต่อหนึ่งก้อนก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บาทครับ ต่อไปขั้นตอนการทำงานนะครับ ขั้นแรกนะครับ ก็ทำการประกอบแบบนะครับ ซึ่งแบบที่ทำนี้เราจะใช้เหล็กฉากนะครับทำการยึด ซึ่งมันสามารถถอดออกได้ทุกมุมเลยนะครับ แล้วก็ทำการตัดเหล็กเสริมคอนกรีตนะครับ เพื่อเพื่อให้มันรับแรงได้มากขึ้น ต่อไปครับก็เทคอนกรีตลงในแบบชั้นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการทอดแบบ แล้วพอเราทอดแบบเสร็จแล้วเราก็จะเทคอนกรีตในชั้นที่สอง ซึ่งจะเป็นส่วนชั้นฝานะครับ การทดสอบกำแพงกันน้ำสำเร็จรูปนะครับ อันนี้จะเป็นรูปรูปก่อนการทดสอบกับรูปหลังการทดสอบที่ระดับน้ำ เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ แล้วก็สรุปผลการทดลองนะครับ ที่เราทดสอบระดับน้ำ สิบ เซนติเมตรถึง เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ ก็สรุปได้ว่ากำแพงกันน้ำไม่ไม่พลิกคว่ำนะครับ แล้วก็สามารถกันน้ำได้จริงนะครับ
ครับอ่าอันนี้จะเป็นการเปรียบเทียบราคาของกำแพงกั้นน้ำกับกระสอบทรายนะครับ โดยที่เราใช้จำนวนกระสอบทรายนะครับ มีขนาด สามสิบ ห้าสิบ แล้วก็ สิบห้าเซนติเมตรนะครับราคานี่ สามสิบ บาทต่อก้อนนะครับ ของกระสอบทรายนะครับ โดยเราคิดว่าในช่วงน้ำท่วมราคาจะน่าจะสูงนะครับ โดยที่ผมใช้ Factor of Safety ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วก็คำนวณที่ระดับน้ำต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นราคานะครับ ว่าที่ระดับน้ำอันเนี้ยราคาใช้กี่ก้อน แล้วก็คูณราคาต่อก้อนนะครับ ก็จะได้ราคาทั้งหมดออกมานะครับ ครับ
ครับต่อไปเป็นปัญหาและอุปสรรคในการทำงานนะครับ ในการทำแบบหล่อคอนกรีตนะครับ เป็นเป็นการทำที่ยากนะครับ เนื่องจากการทำแบบหล่อคอนกรีตมีเหลี่ยมมุมนะครับ ยากในการประกอบนะครับจำเป็นต้องใช้ความชำนาญนะครับ แล้วก็การคำนวณการไหลซึมนะครับ การคำนวณการคำนวณทำได้ยากนะครับ เนื่องจาก เนื่องจากไอ้ค่าของพารามิเตอร์มันหาได้ยากนะครับ การทดสอบนะครับไม่สามารถทำได้ตามที่กำหนดไว้นะครับ เนื่องจากบ่อที่เรามีนะครับ มีความสูงเพียง เจ็ดสิบ เซนติเมตรครับ ครับกลุ่มของข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ไม่ทราบว่าอาจารย์มีข้อเสนออะไรไหมครับ
เดี๋ยวให้คนอื่นถามเดี๋ยวอาจารย์ถามคนเดียวเดี๋ยวตอบมาตาย
ไอตัวกำแพงนี้น้ำมันไม่รั่วครับแต่ มันมันมันจะรั่วตรงบล็อกบล็อกประสานครับที่เราไอทำไว้ครับ มันจะรั่วตรงขอบขอบเนี่ยครับที่เราทดสอบแต่เราเอาค่าตรงตัวกำแพง แล้วมันข้างข้างหลังก็จะมีน้ำซึมบ้างครับเล็กน้อยเพราะว่าเราเราใช้น้ำเข้าไปถ่วงเป็นน้ำหนัก
ก็ตอนแรกนะครับ ตอนแรกที่เรายังไม่ได้ทดสอบนะครับ คือ ใช้ก้อนก้อนหนึ่งก่อนนะครับ แล้วลองลองเปิดข้างหลังดูนะครับ แล้วก็ เพิ่มระดับน้ำขึ้นมาครับ แล้วก็น้ำมันเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็ผมผมลองปิด มันจะมีตัววาล์วด้านหลังอยู่นะครับ แล้วก็ลองบิดดู ปรากฏว่าน้ำมันออกมาครับ ก็แสดงว่ามันเข้าไปครับ
ครับงั้นกลุ่มของข้าพเจ้าขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ